ต้มน้ำปลาแดกฟดๆ แล้วจึงค่อยเอาผักลง กำลังป่งถอดยอดงามๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เด้พี่น้องเอ้ย คือแกงผักขะใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง น้องตู่มักๆ เด้อ <laughs> เอา จักหน่อยละก็กินนำกัน แกงผักขะ กระจายไข่ให้มันบางครับ มันมีสองเมนู ซึ่งมันเป็นอาหารที่น้องตู่มัก
คั่วไข่
มีคั่วไข่ คั่วไข่แล้วก็แกงผักขะใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง ตั้งเอามากันจุดๆ เลยให้มันเย็นไว้ หอมผักขะ ผักกาดในสวนกำลังป่งในตัวเอง <laughs> ผมตัดไว้ ตัดๆ แล้วบัดนี้มันก็ป่งใหม่ คักเลยตัว <coughs> เมื่อวานนี้ก็พ่อวงน้องตู่ได้พาครอบครัวของสาวอ้นใหญ่ ไปเล่นหลัก 35 พี่น้อง ไปตลาด ฮอดตลาดดง <laughs> ไปซื้ออาหารการกิน พุ่น เอาหลายๆ ในว่าซั่นเพิ่นเว้า
มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวแกงผักขะ
มาเด้อพี่น้องเนาะ กินข้าวกับแกงผักขะ แกงผักขะใส่น้ำปลาแดก แซ่บ ผู้บางคนก็สิเคยกินเนาะ ผู้บางคนก็บ่เคยกิน ลองให้กินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนะ น้ำปลาแดกก็ต้องมันน้ำปลาแดกแซ่บๆ ปลาแดกใส่แกง
ไข่
คักเลยเด้นะ ตำมือแล้วเต๋อ มีคักหลังว่าบ่ คักเป็นหยัง <coughs> เข้ากันลำๆ ทอดไข่ใส่แกงผักขะ
ทอดไข่นี่ แห้งบ่ แห้งบ่
เนาะ เต้มักแบบนี้ เต้มักแฮมๆ นั่นนี่แหละ พ่อก็มักแฮมๆ แบบนี้ เนี่ยล่ะ บางเช้านี้น้องตู่ก็ไปเยี่ยมครอบครัวแม่นี บ่อนผู้เพิ่นได้เกิดอุบัติเหตุเลยพี่น้อง เอาล้อไปให้อันเพิ่นลองใช้เบิ่ง ล้อเข็นน้องตู่
เอาล้อไปบอกเออ เขามีทำไม
เอาล้อไปก็บ่ได้บอกเอื้อยธานีซ้ำเด้อ เอื้อยธานีเอ้ย ให้ไปน้องตู่เอาไปให้เพิ่นยืมลองใช้เบิ่งก่อนเด้อ เพราะว่าเพิ่นหั้นจำเป็นหลาย ที่ว่าไปใช้บ่ได้ แต่บัดเอาไปแล้วบัดพื้นที่เฮือนเพิ่นมันบ่สะดวกพี่น้อง มันเป็นดินลูกรัง อยู่ก็บ่ได้
เป็นขี้ตม
เป็นขี้ตมหน้าบ้านหน้าเฮือนในบ่อนเพิ่นอยู่เพิ่นนอนนะ ก็เลยว่าใช้บ่ได้ ก็ตาม ถ้าว่ามื้อใดที่ว่ามันแดดแล้วเพิ่นก็สิใช้ เพิ่นว่าหั้นนะ สำหรับไปนั่งหั้นได้ <coughs> ไปนั่งหั้นได้อยู่ แต่ว่าสิเอาเข็นไปห้องน้ำด้วยตนเองนั้นไปบ่ได้ <coughs> บ่แม่นซีมัง ข้าวกินมันก็บ่มี ก็เลย <laughs> น้องตู่ตักข้าวไป 2 กิโล ไปฝากเพิ่น ไปเห็นแล้วกะ โอ้ย ดูตนสงสารเพิ่นพี่น้อง ทั้งเจ็บทั้งไปยาก เป็นแบบนี้แหละเนาะ ชีวิตของคนเฮาพี่น้อง บ่แน่นอน บ่ฮู้ว่าสิมีความยากลำบากแนวใด
ไข่
เพิ่นก็อุบัติเหตุหลายเทื่อโพด ก็ย้อนลาวสู้ซนชีวิตนั่นแหละพี่น้อง เลี้ยงลูกคนเดียว ลูกห้าคน แม่ก็เลยมาดิ้นรน ไปฮับเครื่อง <coughs> ไปแล้วก็ไปเลาะขาย ยังว่าเกิดอุบัติเหตุสองเทื่อสามเทื่อ เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าไปบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ หาเงินหาคำก็บ่ได้ นั่งอยู่กับบ่อน ถือว่าเงินที่ส่งลูกเรียนก็บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้นะ เงินซื้อยากินก็บ่มี จั่งว่าพะวงไปเห็นแล้ว โอ้ย พอน้ำตาออกนำ ความยากลำบากในชีวิตของเพิ่น พะวงนั้นคิดว่าหาช่วยเพิ่นได้ส่ำใด เอาล้อไปให้เพิ่นใส่ลองเบิ่งได้บ่ แล้วก็ <coughs> เฮ็ดอันคลิปไปเยี่ยมยามเพิ่น บางเทื่อว่ามี FC ผู้ใจบุญเนาะ พอช่วยเหลือเพิ่นกะยินดีเป็นสื่อกลางให้เด้อพี่น้องเด้อ
เอามา เอาไข่